บายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่า สบายดี FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ค่ายค่ำลงแลงแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> ก็สิพากันไปหาอยู่หากินเนาะ สิไปสอนพี่น้องเอ้ย สิไปสอนอยู่นาโคกพู้นแหละ นาโคกคือนาเทิงที่สาวบิวปลูกหมากโมพู้นแหละพี่น้อง ก็พากันออกมาจากทางบ้าน เพราะว่าไปเอาแหย่งอยู่เฮือนเจ๊ปากแดงเนาะ ผู้ทีมงานมาก็ไปแล้วบ่ มานี่ก็หลายขนาด ก็ไปกับสาวอุย เฮ็ดอุ้มทุ่มอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง สาวเดี่ยวก็ไปไทย สาวเตยก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย สาวอุยอยู่เฮือน เพราะว่าอายุยังบ่ทันได้ฮอด 18 ปี เพิ่นก็บ่ฮับเนาะ สาวอุยเขาก็ได้ 15 บ่อุย เขาก็ได้ 15 ปีพี่น้อง 16 17 18 ป้าโท ยังหลายปีเติบ นอนอิ่มอยู่ดอก <laughs> สิพากันไปสอนหรือเพิ่นสิพากันไปเอาบุญเด้เนาะ แล้วก็แม่สาวเดี่ยวแบกแหย่งค่ะพี่น้องเอ้ย โสดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ผู้ใดอันนั้นก็อยากได้ก็ติดต่อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นากะหลาย ป่ากะหลายเนาะ ดินหลายหั้นนะ <laughs> เฟซบุ๊กเลยได้ เฟซบุ๊กค่ะบ่ ชื่อเฟซบุ๊กค่ะ เออ ชื่อเฟซบุ๊กแม่สาวเดี่ยวกับแม่พันธุ์ห้วยยางเด้อพี่น้อง เขียนเป็นตัวลาวเด้อ ผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องก็ติดต่อหาเพิ่นได้เนาะ <laughs> เพิ่นก็ขาดคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่แลพี่นาเต็งทงตัวเทิงพี่ มาเทิงพี่ตัว เพิ่นเสริมคิ้วแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเสริมคิ้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่หามาแพท บู้เด็กน้อยมื้อนี้ สิพากันหัวกันจะบ่ได้ฮอดปลาแล้วมัน ความห้วยความห้อง ธันวา ธันวา บ่แม่นมาธันวาจะไป มาไว้นะเพชร ตอนไปนี่แบกแหย่ง ตอนมาถิ่มบ่ได้ คำบ่ได้แล้ว <laughs> ถิ่มโลด บ่แม่นแหย่งเฮาดอก สวนมันเจ๊ปากแดง บ่มีฮอดมันเนาะ เออ ไปไส
ย่างก่อน
ป้อย่างก่อนว่ะ สวนมันเพิ่นก็บ่มีมันพี่น้องเอ้ย มีแต่กกวิก
ย่างก่อนเด้
ย่างก่อนบักหำน้อย สบายดีไหมหำน้อย
สบายดี
สบายดีดีๆ ดบดีๆ ไปบัดนี้ย่าง ย่าง ย่างสอนปลา โตสิเอาปลาบ่โตกะ ป้อด่าหมา อยากมีส่วนแบ่งอีก ย่าง ย่างดิ ย่างดิ วิดดอนนี่ก็นาข่อย คำละเบิกเป็นไฮ่ใหญ่นี่ ซ่ำสิเอาข้าวเนาะเฮ้ย มันก็สิงามอยู่บ่เนาะ คนบ่หลายคือว่าแหละ ขนาดเฮ็ดส่ำนั้นก็ยังบ่ไหวเลยลาวก็นะ ส่ำผู้เดียวเลย คำจ้างนี่ โอ้ย บ่ มันยังก็จะขุดลากหัวนะอันนี้ แม่นนะ บ่แม่นเขาเจ้าสิเฮ็ดฮั้วนะเฮ้ย เออ เขาเฮ็ดแล้วเฮาก็สบาย คือยังแต่ข้างเดียวกับเฮาเฮ็ดก็ได้ ค่ำไวแท้เนาะ ปุ๊บปั๊บ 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 จักหน่อยก็ได้เฮ็ดนาอีกแล้ว สิโห ดมเบิ่งผู้สาวว่าสิโห ไปติดมาอัน อยู่นาป้าเฮาก็มา จนจ่อยเบิด มาสิโหติดผู้สาว มาไว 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 ทีมงานหลายขนาด สำเร็จเด็กน้อยมาเบิด ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็สวนหมากโมค่ะ นี่สิสอนน้อง นี่แหละน้องที่เฮาปีกายนี่เฮาสอน มันก็หมูมาฮอดพี้เสยนี่ พี่น้อง หมากโมก็ยามมื้อแลงก็ซื่นนะ หมากโมก็ยังบ่ทันได้อันนั้นดอก ยังบ่ทันได้บิดง่าย อ๋อโถ่ มันมักเอาขี้ตมนี่ปลานี่ เอ้า ขี้ตมนี่
รับขึ้นแล้วรับ
ให้แหงตาเด้เนาะเว้ย
เอาซ่าไหน
โอ้ยหมอน้อยๆไปเอากระถางอันนี้ทำหน่อย มันอู้คืนจะเนาะเอาคุณบอกให้จับไปสิเดนี่ค่ะ บอกให้จับอันลูกแห่นี่ค่ะ เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยจะโพกกัน ที่แม่บ่ได้จับอันนี้บ่ได้จับอันนี้นี่นี่
ขึ้นไปดู นี่
แล้วก็เสื้อจะเปื้อนลูก เสื้อสียามัน
เอา
ขี้ตมสิถือเอาเนาะแม่เนาะ
เอ้ย ดูดู
ของซอก เอ้าเห็นอะไรอันนี้ฮะ
อยู่ขึ้นมาเก็บมาลูก
เก็บมาบ่
ติ๊ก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 
เอามากระถางจ้อย
มาเบิ่ง ปลาเหมียวนะคะ
บ่ได้มันอยากถือป้ากุ้งก็มีเนาะมันอยากถืออยู่เฮาอัน นั้นเด้แฮเฮา ก็เมียนเฮบ่ได้จับลูกแฮ
ปลาชิวเฮ้ยปลาชิวน่าจะรักนะ
น่าจะรัก
ปลาตอนนี้
ไปสับลาเลย
คือเอาไปก็ปลามึง
เอาบ่อันนี้
เอาเลยเนาะ อายะหมอนี่ มันสอนตัวบ่อยากได้
เพิ่น โธ่เพิ่นอยากได้แท้นะ เอาไปล้างอีกเทื่อหนึ่งใส่ตัวนี้
เอาปตก พี่แมวเอ้ยคือขุดลอยไปดู
จ้า
ปลาดุกเข้าไปนะ เขาเห็นนะปลาดุก ปากอันนี้เล่นแก้วกูเล็กไหลบ่ได้
บ่จักการหาอยู่หากินบ่ มาเล่นเกมเซ้ยบ่ มันจะเข้าได้เหอะมันอันนี้เนาะ
มันห้าม
แล้วบอกว่า โสดแล้วพากันเยิงเยิงถึงไฟเหรอ แบบนี้แวบแวบแวบมาอะไรเขาก็สอนที่เขาที่เรา
บ่เห็นนะเขาตาดี กูเห็นอันนี้นะ ปลาดุก กูเห็น หอยเชอรี่
เก็บมา เก็บมา เก็บมา
เขาเห็นนะ หอยเชอรี่
ปลาค่อน้อยก็มีเนาะ
ตัวใหญ่นะ คือสิดุดขี้ดินแล้วเนาะ
ไม่งมตัว ปีนางมปอ
ปลาเข็งเนาะ
ปลาเข็งปอ ก็อีเดี่ยวนี่แหละ อุ้ยมาบ่ บ่ได้มานะอุ้ย
บ่ได้มา
มาแต่อีเดี่ยวกับอีเต้ยบ่ อีเต้ยมางวดใหม่ อีเดี่ยวมากับเฮา งมจนเล็บดำเลย ลายได้ซ้ำปมือปมือนี่
เอาพี่ขึ้น เอามา ที่แล้ว หมดแล้ว เอาหอย
เอาให้อ้ายตัวหัว โอ้ย จะเป็นหมูปลาบ่เนาะ
บี บี บา บี
เดี๋ยวครัวแซงก็จะเอาไปส่ง
ถ้าปล่อย เห็ดน้ำให้มัน นี่น้ำ นี่ปลาดุก ปลาดุก เชื่อปลาดุก
ห่านไปเห็นคนพี่น้อง ลองมาสอนเบิ่งหนองนี่เนาะ กระถึกอยู่มันหักแย่งบ่ปานใด แย่งบ่ทันปลาพี่น้องเอ้ย นี่สอนอยู่หนองนักหลายๆเติบ สิพากันลากอยู่ สิพากันเมือ อุ สะพาขะแยงบ่หรือใดๆอันนี้
ใส่หม้อ
อี จักดอกใส่หม้อค่ะ เห็นว่าอยากกินก้อยดิบขมๆ เออ หม้อน้อยตั้งแต่เออ เฮ้ย อยากไล่เด้
ปลา
โอ๊ย โอ๊ย
มาล้างกระถางให้หน่อยฮะ มา
ก็ขาวงามเลยพี่น้อง ฮอนฮอนฮอน ว้าย กบเองนะ บ่แม่นเนาะ ตะปู เฮ็ดได้เอาบัดนี้ <laughs> บ่เป็นเอา ล้างไปล้างมา
เอาหมดแล้ว
ตักเอาเลยบ่
มา มา
อ๋อ บ่แม่นน้อยๆ มีปลาทู กลัวปูบกายขู่นี่ปะโถ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายเลยเนาะ
ก้อยบ่เฮ้ย
อุกินน่าเนาะ ปลาเนาะ
อุก็อุ อุแล้วจึงปันกันบ่เฮ้ย